ยังไม่ได้อัดคลิปเลยนี่หว่าลืม
ไม่มีของนะชาโด
Good choice.
ฮะ
ชาโดไม่มีของ เลย
Sure thing.
ซัดเลย มาแล้ว
This way. Fly, my children.
หนีดิ หนีดิ
Get 'em. Off I go. Fly, my children. Good choice.
เป็นแผล
เป็น
ต่อได้
I like.
แผล
ต่อได้ต่อได้
Off I go.
เด็ดเค ดีนะอัดคลิปพอดีอ่ะ <laughs> เอาเรื่องจัดจานฮะ
Better up.
กูไปเยี่ยวก่อนปวดเยี่ยว
เอ้า แม่งพอคิวเสร็จปวดเยี่ยวเลย
This way.
ศัตรูหายไป
บนหายหมดนะเพื่อน
Off I go.
อ่ะก็สวัสดีกันด้วยครับ เมื่อกี้กำลังบวกอยู่ไม่ได้สวัสดีนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมฮอนนะครับ เป็นโหมด ซี เอ็ม นะ
This way.
แรงโกนะครับ
ล่างศูนย์นะ
ก็มาเล่น Wretched Hag นะ
Yeah.
ก็ไม่เคยเล่นนะ ก็ลองหัดเล่นดูนะครับ
Off I go.
เผื่อจะโหดกับเขาบ้างครับ ก็เลยจับจับมา
Sure thing.
ไม่ได้ทำคลิปไปหลายเดือนจัดเนี่ย กลับมาทำก็น่าจะเออเออพอ
This way.
พักวัวฝั่งออกฟ้ามานี่วะ
สมควรครับ ไหว
Yes.
ต้องซื้อ
Good choice. This
เยอะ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 ซับไฟมันด้วยถอย
กูมา
Fly, my children.
เดี๋ยวจะเล่นกระทาฟ้าก่อนนะแม็ก
Yeah. I like.
สี่ตัวนะวะ
ศัตรูหายไป
เดี๋ยวจะออกเร่งออกกระทาฟ้าเลยแล้วกัน
ดีเหลือเกินแครี่ไปเยี่ยว
ศัตรูหายไป
Good choice.
ศัตรูหายไป
บนหายหมดนะ ล่างก็บวกกันยับยับเลยว่ะ
หายแล้วไม่ใช่เหรอ
Off I go.
เกาโหดจัดเลย
I like.
แก๊งดีเหี้ย
Sure thing.
เดี๋ยวมึงอ๋อไอสัตว์ข้างเราไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าข้างเขา
This way.
มิก
Fly, my children.
เดี๋ยว
อยากมีเพศสัมพันธ์
กูอยากใส่ skill หนึ่งมันอะ
Get 'em.
ไปไปอันตีมีปะถอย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 
มาแล้วมีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ มี ulti ปะล่ะ
กูไปซื้อรองเท้าก่อนถอยถอยมาถอยมากูซื้อรองเท้าก่อน
Good choice.
มันน่าจะบวกอะไอ้นั่นมาปะวะ
Sure thing.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมันเข้ามา
Good choice.
โอ้สาม
มีครอบปะเดี๋ยวขึ้น ไป
Sure thing.
อัดคลิปอยู่ฮะ
ฮะ
อัดคลิปอยู่
ไม่ได้อาร์ตครอบครอบให้โดนวิเลนะมึง
เขาเป็ดมา เขาเป็ดมา
มาเลย
Off I go.
ดักรอเลยเพื่อน
This way.
เห็นกูเปล่าวะ
มันไปไหนหมดแล้ววะ
เนี่ยเนี่ยเอาดิเอาดิสองตัวเนี่ย
เอาเลยสองตัวเข้าเลย
เอาป่ะเอาป่ะ
เอาดิแม็ก
Sure thing. Can't go yet.
มันมีตัวหนีมีตัวหนีเฮ้ยแม็กมัดรับแม็กมัดรับแม็กมัดแม็กมัด
This way.
รับดิ เดี๋ยวมันกลับเดี๋ยวมันกลับ
Yeah.
กูไปฟาร์มก่อน
ฟาร์มเลย
Get him.
คงไม่ต้องไปแล้วล่ะมันคงได้กันแล้วล่ะ
ไปไหนอีก
ทีมคุณภาพจะจัด
โอ้โห
Think.
ไม่ได้ก็พอแล้วเพื่อนใจเย็น
Get him.
แข่งไม่เคยสัตว์
I go.
เขาเล่นเขาเล่นออกรองเท้าอะไรกันวะ
Thing.
เท้ารองเท้าไม้เหรอ
โอ้
Good choice.
โอ้
ไม่โกดอะ
กูเล่นกดนะแก
เล่นไง
This way.
ไม่ออกอะบวกได้ปะ
ไม่ได้ไม่มีโด
Good choice.
เราห่างจากป้อมมันน่าจะเอาได้อยู่
Sure thing.
อยากได้มานา
Good choice.
ซื้อดิ ใครจะเอาให้มึงได้ตลอดอ่ะ
Better up.
ขอโทษจ้า
This way.
สัตว์นึกว่าพ่อกู
ศัตรูหายไป
Off I go.
บนหายหมดนะเพื่อน
This way. I like.
เอ๊ะ เมื่อกี้กูจะแตกคีป
Off I go.
ดึงคีปไม่ทันละ
Yeah.
มันดีนายป้อมไปแล้วแม็ก
โบแตกได้เหี้ย
Sure thing.
ไปแกงล่างดีกว่า
สบาย
This way.
ไม่มีอันตินะเพื่อน
Yeah. Off I go.
ระวังนะไม่มีหวานนะ
Good choice.
ไม่มาหาเราเลยเหรอวะน้องมัด
This way. Good choice.
มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย
แม็กมาได้ปะ
มาแล้ว
ได้ปะเพื่อน
ต่อแป๊บเดียว
โหล
มีมีวับ
โอ้กลางสามมาดิมาดิเร็ว เพิ่มมานานแล้วมาเลย
Off I go. Yeah.
เฮ้ยมีตัววิ่งอยู่ตรงมึงไงต่อย
Good choice.
ไม่บวกกูก็ไม่บวกแล้วนะถ้า
Fly, my children!
ล่าง
ไม่บวกอะ
It's too bright here.
ไปล่างอะ ล่างไอ้ก่อนมิกล่าง
Better up.
เอาว่าเพื่อน
This way.
เอาดิมา
วิ่งไป
Off I go.
ครอบแม่งเลย
Yeah. This way.
ตัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซอกแตกกันไปเลย
Get him.
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกมโลนี่อยู่ไม่ไกลอ่ะ
Thing. Off I go.
โคตรจักไหลอะ
โอ้ย
Good choice.
โดนดูดแล้วมึง
อย่างห้าว ที่อิเล็กทริกเนี่ย
Off I go.
ออกขวดอ่ะไม่ อยากออกขวดว่ะ
Sure thing.
หาคาถาฟ้าก่อน เดี๋ยวเราได้คาถาฟ้าก่อนค่อยออกอ่ะขวด
Off I go. Good choice.
ไม่มีอันตินะ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
Thing. Yeah.
วิ่งเหรอ
Off I go. Good choice. Can't go yet. This way.
ตายไหมไอ้เหี้ยไปเลย
Better up.
ตายเปล่าวะ
Good choice.
ไม่น่าตาย
Yeah.
ไอ้เก้ากูไปไหนวะ
ขอได้ปะ
Thing. Good choice. Off I go. Yeah.
ออกก็ได้วะมานาไม่พอ
ต้องอยู่ล่าง
มีอันติปะ สิบเอ็ดวิ
This way. I like.
เอาในป้อมได้เอาเลย
แป๊บนะเพื่อน
Yeah. This way.
ไหนไหนกลางเยอะ อันติกูยี่สิบวิอะ
Good choice.
เอาปะล่ะ
ได้อะเอาดิแน่ๆกลางอะ
Off I go. Fly, my children!
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่ม
พ่อ
Can't go yet.
อัดฉีด
I like.
ยืนฟรีจัดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ร้านติก็
Get him!
มึงพลาดแล้ว
ไอ้เหี้ยลืมรถชนไอ้สัส
ไว้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างนะฮะสองถุง
ติเขามีไว้เปิดภายในมี
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพแบบนี้สงสัยว่าเปียกนี่มึงเป็นญาติกับบาร์ซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
สุดยอด
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้ว
คิวหนึ่งที่เจ็ด
มึงกระทาฟ้าได้ป่าวะได้เนาะ
มึง
This way.
ได้ ติสวยเลยแหละ
Sure thing.
แต่กูไม่ออกให้หรอกกูพูดทำกูพูดไปงั้นแหละ
Off I go.
ระวังนะ
Get 'em.
เก็บรูนก่อนไม่มีรูน
Sure thing.
รูนล่างรูนล่าง เก็บรูนล่าง
This way.
รีเจนด้วยเฮ้ย
Good choice.
ไม่มีอันเตี่ย
เนี่ยสปาย
เอาดิ
Sure thing.
เอาดิดักซับไฟก่อนดิ เอาเว้ยไม่เอา
Off I go.
โอ้
แล้ว
ยน่าเกลียดไอ้สัส
เออน่าเกลียด
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
น่าเกลียดจัดเลยสัตว์ วิทเลวิทเล
Good choice.
ระวัง
Yeah. This way. Good choice.
โอ้ดีนายด้วย
I like. Yeah.
อืมอีกพันเดียว
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
Better. Fly, my children!
แม่งสเกลไม่ตายไปเลย
This way.
ต้องรีมานาแล้ว
Good choice. Better up.
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
Off I go.
หน้าหี
Good choice.
แม็กช่วยด้วย
Off I go.
โอ้เรียบร้อยเฮียรวยไปเลย ถอยเลยแม็ก เข้าซะด้วยวิเลวิเลวิเล
ถอยไป
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
อ๋อ วิเลรวยเลยสัตว์ ได้ไปเท่าไหร่นะเก้าร้อยมั้ง แปดร้อย
วิเลย
เลยรวยเลยเฮีย
ธรรมดา
หน้าเห่าเลย ขอทาฟ้าก่อนว่ะ
Good choice. Sure thing.
โดนแล้ว
แม่ แห่งโลกใหม่
Off I go. Fly, my children! This way.
เอ๊ะกูสแต็กสะสองกอง
ใจเย็นแม็กมัดมึงตายห่านั่นน่ะ
Good choice.
นี่ไง
ช่วยไม่ได้ไปเหี้ยเยอะ
Oh yeah. Get 'em.
Can't go yet. I like.
โกงใช่ไหม มีเจ็ตแพ็ค
This way. Sure thing. Off I go. This way. Get 'em. Off I go. Better up. Sure thing. This way.
โดนนะ ป่าตัวเองมีฟาร์มไม่ฟาร์ม
Yeah.
ไปฟาร์มป่าเขา
Sure thing.
มันทำ อะไรกูได้นี้
Fly, my children! I
วิดวิดวิด
This way. Get 'em. Can't go yet.
โวยวิดได้เฮกี้ขี้เปรี้ยวตีนเลย
อะไร
Yeah.
สักตัวสักตัว
อ๋อ ได้แฮกนึกออกแฮ ก
Sure thing.
นึกว่าออกเสกแล้วไอ้สัตว์ มาได้ละทาฟ้ากู
Yeah.
เรียน
This way.
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
รูนไหนวะ
Off I go.
เฮ้ย มีคนเก็บรูนวะ
Good choice. Off I
มันเก็บเห็ดไปมั้งทีนะหรือว่ารูนใหม่
รูนใหม่ รูนใหม่
Good choice.
ได้รูนจริงด้วย
Yeah.
ดับเบิล
Off I go.
มีครอบปะ
มี
This way.
ไม่มีหวานฟ้าเลย
รอฉันรอเธออยู่
ไม่มีหวานฟ้าวะ รอแป๊บ
กลัวปักแล้ว
เออวะเดี๋ยวปักในป่าก็ได้
เปิดเลย
Yeah.
โอ้ยเฮียอติใครวะเนี่ย
ดิ้นครับอย่าดิ้น
<laughs>
Yeah.
โคตรเห่าเลย
Sure thing.
ป้อมก่อน
I like.
ไม่มีอันติอะไม่อยากเข้า
Crowd control ability. Get 'em. Off I go. Good choice. Can't go yet.
ตีป้อมก่อนดิไปไหนอ่ะเว้ย
Thing. Off I go.
เฮ้ยเห็นไอ้เก้าเห็นไอ้เก้า
Go yet.
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะคุณนึกว่าเกณฑ์หมู
I like. Thing. Off I go.
โอ้ยเย็นใจเย็น
Better up.
This way.
มีหวาดปะวะ
Good choice.
ดันบนเลยแม็ก
This way. Off I go. Good choice.
แม็กมาตันได้ปะกูโดนว่ะ
Sure thing.
มาใช้คาถาฟ้าละ
กลับก่อนกลับก่อนเลือดไม่พร้อม ว่ะ
This way.
มันติรัวๆบอกเลย
Yep. Off I go.
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
This way.
เก็บไป
Off I go.
นี่ขวด
Good choice. Can't go yet.
ต้องออกเดี๋ยวออกอะไรต่อดีวะ
This way. Yep. Good choice. This way. Fly, my children!
ลิงออกม็อก อย่าเพิ่งเคยเห็น
Sure thing.
ใส่เบิร์นไง
Get 'em. This way.
มันไปไหนกันหมด
อย่าเบอร์เดินที่บ่ายปวด
Can't go yet. Off I go.
มันอยู่ล่างนี่เอง
โดนแล้ว แม็กแม็กรอเข้าตัวหลัง
โอ้โห ครบถ้วนกระบวนการ สัส
Off I go.
กำลัง
บอกเลย
อืม
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
Good choice.
เรามีครอบปะ
Yep. I.
อิ่มเฉยว่ะ
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
ไอ้ที่นี่ก็ตายหาย
สุดยอดกล้วยทอด
โอ้โห
Good choice.
โดดอะไรกันเพื่อน
โง่
Yep.
ปั่นไปทิ้งหมั่นไส้
Fly, my children!
ไอ้เหี้ยมึงดูด้วยกูโดน
Better up.
กองหน้าไอ้แดงคลังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
Yep. This way.
มีพีเคยังวะวิเลยัง
Sure thing.
มึงออกพีเคสองอันอะโคตรช่ำกูเคยเล่นอยู่
This way.
ไม่หรอกมึงคิดว่านิ้วกูเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
Off I go. This way.
วาดยังไงวะไอ้เหี้ยรู้ดีจริง
Good choice. Yep.
Double damage ด้วยว่ะ
Off I go. Good choice.
เวลสิบหกเลยเหรอวะ
This way.
จะเอาป้อมให้แตกกำลังไป
Sure thing. Good choice.
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็น ทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
This way. Good choice.
โคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียว
อืมโดนด้วยนึกว่าไม่
Yeah.
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หม
โดน
Off I go.
ู
Yeah. Good choice.
ไอ้เหี้ยพับเป็ดแม่งโคตรโดน
I like.
วินวอล์กฮะไอ้คาคอนเลย
มันอิ่มแล้วปล่อยมันเถอะ
โคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียว
ดูดิ ห่วยรถชนไอ้เหี้ยมีเมียนติไหม
ไม่มี ห้าวิห้าวิ
Off I go. Get him. This way.
ป้อมก่อนเถอะ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เจ็บนะ
Missing mana.
Ultimate Warrior.
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกตองแตกกันไปเลยโอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซัลโวฝีมือ
Down.
มือ
ไกลนี่มึงเป็นญาติกับบาซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเฮีย
เฉยๆอะแก เฉยๆอะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เก่งเกินเล่นครั้งแรกก็เทพแล้วอะ
ครั้งแรกเหี้ย
มันก็ไม่ขนนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแผงหลังกำลังโดนดิเฮ้ยไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
<laughs>
โหดเกิน
This way.
มิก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 
Better.
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
อันติไปด้วย
Off I go.
กลับละ
Sure thing.
โชคดี
อืม
Can't go yet. Can't go yet. Can't go yet.
โคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียว
โหดเกิน
มึงก็โหดเกินไอ้เหี้ย
This way.
อิ่มเฉยว่ะ
มีอินได้ ไงควยเล่นโหดขนาดนั้น
Sure thing.
กูว่าโหดไม่ชมกูบ้างวะฮะ
Yeah.
ออกอะไรดี วะออกแบบกวนตีนกวนตีนดีกว่า
This way. Yeah.
โคตรมหาเทพเกียนหัวเขียว
Good choice.
มาด้านกลางเลยเพื่อน
Yeah.
ว้าย บี เค บี แล้ว
This way.
โอ้โหไอสัตว์ซูมกูจังเลยไอ้เหี้ย
อันติได้อันติเลย
Good choice.
วายตอนไม่โดน
Get him. Yes.
เฮ้ยใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่าอวตารอย่างกองหน้าไอ้แดงคลังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เกิดอะ เก่งเกินอ่ะ เล่นครั้งแรกก็เทพซะแล้วอ่ะ เหี้ยเดี๋ยวโม้เกินไม่ด่ากูอีก
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
เอา วิจิแท็กแล้วอย่างเงี้ย จบแล้วชีวิตนี้
ถามมันให้ป๊อปเป็ดบอก
เฮ้ยเฮ้ย เอาเหรอ เอาเหรอ
พวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต.